ลา3ทุ่ม15 นาทีครับแล้วเดินทางครับไปที่สนามทางด้านของโอลิมปิกหลุยส์คอมปานีเลยแล้วกันครับในศึกทางด้านของลาลิกาสเปนครับระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นครับเจ้าบุญทุ่มจ่าฝูงของตารางครับอย่างด้านบาร์เซโลนาครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนครับของทางด้านคิโรนาทีมอันดับที่ 13 ของลีกนั่นเองนะสำหรับสถานการณ์ณตอนนี้ครับทางด้านของเจ้าถิ่นครับบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมครับของฮันซี่ฟลิกครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจเลยนะตอนนี้ครับมีคะแนนเทียบเท่ากับทางด้านของทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่ 63 คะแนนนั่นเองนะแข่งเท่ากันครับส่วนทางด้านของเนี่ยผลงานเนี่ยเก็บชัยชนะไปถึง 20 เสมอไหนเสมอกันไป 3 พลาดแพ้ไป 5 ก็ถือว่าผลงานดีรวมถึงเกมลีกล่าสุดครับพวกสามารถเปิดลังครับถล่มทางด้านของโอซาซูน่าในเกมลีกไปแบบขาดลอยถึง 3 ประตูต่อ0ครับก็มีการ rotation นักเตะด้วยพบกับทางด้านของทีมผู้มาเยือนอันดับที่ 13 อย่างทางด้านคิโรนานั่นเองนะสำหรับทางด้านของคิโรนาครับผลงานในลีกฤดูกาลนี้ครับก็ถือว่าไม่ตรงตามมาตรฐานครับเนื่องจากนะทางด้านของคิโรนาเนี่ยเสียนักเตะครับในซีซั่นนี้ไปค่อนข้างเยอะไปอยู่สโมสรอื่นนั่นเองนะตลอด 28 นัดที่ผ่านมาครับทางด้านของคิโรนาเก็บชัยชนะไป 9 เสมอไหนเสมอกันไป 7 แพ้ไปถึง 12 ครับทำได้เพียง 34 คะแนนเท่านั้นครับรวมถึงผลงานในเกมลีกล่าสุดนะก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับพวกเขาไม่ชนะใครมา 5 เกมติดต่อกันในเกมลีกและก็ล่าสุดครับเปิดรังครับแบ่งคะแนนกับทางด้านของบาเลนเซียครับในเกมลีกไปถึง 1 ประตูต่อ 1 นั่นเองส่วนคู่นี้ครับสถิติการเจอกัน นะต้องบอกก่อนเลยครับว่าผลงานในเกมนัดแรกครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับที่สามารถปลดแอกตัวเองครับตลอด 2 นัดที่ผ่านมาที่ไม่เก็บชัยชนะเหนือทางด้านของคิโรนาได้เลยในฤดูกาลที่แล้วครับในเกมนัดแรกฤดูกาลนี้ครับถล่มคิโรนาคาบ้านไป 4 ประตูต่อ 1 ครับตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้ครับสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างในด้านบาร์เซโลนากับเงื่อนไขวันนี้ครับจะต้องเก็บชัยชนะเหนือทางด้านของคิโรนาอย่างน้อย 2 ประตูครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นสนามที่ไม่ใช่คัมป์นูก็ตามครับแข่งขันกันที่โอลิมปิกหลุยส์คอมปานีครับแต่ผลงานในสนามแห่งนี้เนี่ยบาร์เซโลนาค่อนข้างมีนะครับเกมที่มั่นใจนะครับโควต้าในสนามก็เยอะกว่า แล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยไม่แพ้ใครในถิ่นของพวกเขามาแบบยาวนานในซีซั่นนี้ครับบวกกับคิโรนาครับเรื่องของทีมเวิร์กเนี่ยนะไม่ค่อยดีเกมรับมีปัญหาในช่วงนี้แล้วก็ช่วงหลังนะครับผลงานเทียบกันแล้วหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาได้เปรียบในทุกประตูครับยังไงตัวตึงฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับวัดใจครับเจ้าถิ่นอย่างด้านบาร์เซโลนาค่ำคืนวันนี้ประตูแรกมาไวมีโอกาสนะครับที่จะเอาชนะคิโรนาขาดถึง 2 ประตูอย่างแน่นอนวัดใจเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในค่ำคืนวันนี้นั่นเอง